ถึงแบบว่าเจ้าเจ้าบ่ตอนนี้เจ้ายังบ่สนใจแต่เฮาก็แบบบ่ไปไส เฮายังถ่าเจ้าอยู่ในมื้อใดที่เจ้าบ่มีไผอย่าลืมว่ายังเหลือเฮาว่าซั่น สบายดีนะทุกคนพบกับช่องอ้ายพุดChannel นะทุกคนคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับอ้ายพุดเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนคลิปนี้เฮาไปมัดผมเนี่ยเพราะว่าหักกระซาผมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะหัก อ๋อขอขอขอเสริมรอก่อนแป๊บนึง โอเคเนาะ คลิปนี้เขาก็จะมา reaction เพลง Monday เพลงวันจันทร์นะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์นะทุกคนก็เลยจะมา reaction เพลง Monday นะทุกคน Monday ที่แปลว่าวันจันทร์นะทุกคนเป็น Monday <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไง โอเค J on the beat.
Hey, คนนี้ so little baby เอ้ เอ้ yeah วันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกันพอวันวานในวันนั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็นเพียงคนจนน้องนางก็คงบ่สนใจอยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนก็เจ้าน่าฮักแห้งแห้งโอ้ยล่ะแก้มแดงก็อยากได้เจ้ามาควงแขนอีหลีเดอีหลีเด้บ่ได้ว่าหยอกบ่ได้เว้าเล่นให้เว้าความจริงออกจากใจ
โอ้ เสียงเรามีเอกลักษณ์เนาะทุกคน อยากได้เจ้ามาเป็นแฟนเด
วันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกันพอวันวานในวันนั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็นเพียงคนจนน้องนางก็คงบ่สนใจอยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนก็เจ้าน่าฮักแห้งแห้งโอ้ยล่ะแก้มแดงก็อยากได้เจ้ามาควงแขนอีหลีเดอีหลีเดบ่ได้ว่าหยอกบ่ได้เว้าเล่นให้เว้าความจริงออกจากใจ
มักเสียงเพิ่นเด้
มันเป็นวันจันทร์ที่สองเราได้มาเข้าหูและจักกันและเราก็เริ่มพูดคุยไปวันวันอย่าไปสนใจเรื่องที่ผ่านมาแค่เท่านั้นนั่งที่เราก็จะเวลาไปวันวันเป็นคนธรรมดาที่สุดฉันจะพิเศษก็คงได้แต่ฝันว่าจะนอนนอน
ว้า ว
my bed และหวังว่าสักวันเจ้าจะเป็น my girlfriend เองก็เจ้านั้นงามไม่สามเสยหุ่มหางหน้าตาโอเคเลยหอยยิ้มแววตาก็มีเสน่ห์เบิ่งไปในมาโอ้โหโคตรเท่ ถ้าหากว่าเจ้าบ่มีไผก็อยากให้เจ้านั้นเปิดใจให้อ้ายเข้าไปสิได้บ่นอถึงหน้าตาอ้ายสิบ่ได้หล่อโอ้ได้นางไม่ซ้ำไว้โปรดเชื่อใจได้เลยสิบ่ทำให้น้ำตาคอถ้าคบกับอ้ายคนนี้นั้นนอน้องนางคนงามจงเชื่อใจ
หน้าตาบ่หล่อแต่ก็บ่เคยเฮ็ดให้ไผเสียใจเด้อว่า
นับจากนี้และลำไปสิเสือฟังทุกคำวาจาที่น้องแก้วตาได้กล่าวมาวันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกันพอวันวานในวันนั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็นเพียงคนจนน้องนางก็คงบ่สนใจอยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนก็เจ้าน่าฮักแห้งแห้งโอ้ยล่ะแก้มแดงก็อยากได้เจ้ามาควงแขนอีหลีเดอีหลีเดบ่ได้ว่าหยอกบ่ได้เว้าเล่นให้เว้าความจริงออกจากใจ หัวใจของอ้ายมันเต้นแรงเมื่อได้เจอหน้าไอ้ลาคนงามก็เจ้านะฮักเป็นตาแพงทุกเช้าทุกเว้นทุกคำแลงทุกคำทุกคืนทุกครั้งทุกคราแม้การเวลาจะเปลี่ยนไปหัวใจดวงนี้ก็ยังเป็นเจ้าน้องแก้วตาอย่าน้อยใจ ตัวอ้ายคนนี้ก็ยังจะเฝ้าถึงแม้นตัวเจ้าบ่มีใจตื่นมาในตอนเช้าแงนมองหน้าผาอันแสนยาวไกลและโชคดีที่เจอน้องนางคนดีเข้ามาในหัวใจไอ้ลงรอยยิ้มของเจ้าทำเอาหัวใจแทบสิวายวันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกันพอวันวานในวันนั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็นเพียงคนจนน้องนางก็คงบ่สนใจอยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนก็เจ้าหนักแห้งแห้งเอ่ยล่ะแก้มแดงก็อยากได้เจ้ามาควงแขงอีลีเดอีลีเดบ่ได้ว่าหยอกบ่ได้ว่าเล่นให้ว่าความจริงออกจากใจ
ถ่ายแบบชิลๆเนาะห้องคนเดียว ถ่ายวิวท้องฟ้างามๆ
วันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกันพอวันวานในวันนั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็นเพียงคนจนน้องนางก็คงบ่สนใจ
ก็จบแล้วเนาะทุกคนเป็นไงครับ Monday เนาะทุกคนหมูเพลงวันจันทร์นั่นเองเนาะทุกคนเป็นอะไร ฟังมากแบบ เสียงเรามีเอกลักษณ์แบบพอโตเลย เพิ่นก็ได้ฮ้องเพลงในอันผู้บ่าวผู้บ่าวกรรมกรเนาะทุกคน เพิ่นก็ฮ้องเพลงผู้บ่าวกรรมกรมาแล้วก็โอ้ มักอันเป็นในลักษณะแบบว่า เฮาคนหน้าตาบ่ดีเฮาคนบ่หล่อบ่รวยแต่เฮาก็มักจะเบิดหัวใจเฮาบ่มีทางที่จะเฮ็ดให้เจ้าผิดหวังอย่าเบิ่งคนที่ภายนอก ถึงแบบว่าเจ้าเจ้าบ่ตอนนี้เจ้ายังบ่สนใจแต่เฮาก็แบบบ่ไปไส เฮายังท่าเจ้าอยู่ในมื้อใดที่เจ้าบ่มีไผอย่าลืมว่ายังเหลือเฮาว่าซั่นนะทุกคนก็จบเลยนะทุกคนไปมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์เพื่อเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่อ้ายพุดอัพลงเนาะมัก คลิปใดหรือว่าอยากให้อ้ายพุด Reaction คลิปใดเพลงใดก็เม้นมาหน่อยเดี๋ยวอ้ายพุดจัดให้นะทุกคนบ๊ายบาย